สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่สื่อของดิฉัน ซึ่งมีชื่อว่าใบงานสร้างสรรค์ด้วยนวัตกรรม liveworksheet ค่ะ และในวันนี้ดิฉันจะมาแนะนำนวัตกรรมที่ใช้ในการสร้างสื่อ ซึ่งมีชื่อว่าแอปพลิเคชัน liveworksheet ค่ะ แนวคิดในการสร้างสื่อมีอยู่ว่าแอปพลิเคชัน liveworksheet เป็นสื่อสำหรับการสร้างใบงานออนไลน์และตรวจคำตอบอัตโนมัตินะคะ เป็นนวัตกรรมที่ช่วยอำนวยความสะดวกแก่ครูและนักเรียนในกระบวนการวัดประเมินผลค่ะ ขั้นตอนของการสร้างสื่อมีดังนี้ค่ะ นี่ก็จะเป็นหน้าตาของแอปพลิเคชัน Worksheet นะคะ และใบความรู้ที่เราจะนำไปใช้สร้างกันค่ะ นี่ก็คือขั้นตอนของการสร้างสื่อนะคะ อันดับแรกเราจะต้องเข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไลฟ์เวิร์คชีท ดอท คอม เพื่อสมัครสมาชิกค่ะ สอง เราจะเริ่มสร้างใบความรู้โดยไปที่ Make Interactive Worksheet ค่ะ เมื่อเราสร้างใบความรู้เสร็จแล้ว ครูจะต้องส่งลิงก์ให้นักเรียนเพื่อทำใบความรู้ค่ะ โดยครูสามารถที่จะสร้างเป็น คิว อาร์ Code ได้นะคะ นักเรียนทำใบงานเสร็จนะคะ ก็สามารถที่จะทราบผลคะแนนของตนเองได้ เมื่อเสร็จแล้วก็ส่งใบงานไปยังอีเมลหรือ คีย์โค้ดของคุณครูค่ะ ครูสามารถที่จะดูใบงานของนักเรียนได้โดยกด New Notification ค่ะ นี่ก็คือตัวอย่างการกำหนดคำสั่งลงในการสร้างใบความรู้แบบ Multiple Choice นะคะ และนี่ก็คือใบความรู้ที่สร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่านวัตกรรม liveworksheet เนี่ยจะเป็นแอปพลิเคชันที่ช่วยอำนวยความสะดวกสำหรับคุณครูในการวัดประเมินผลการจัดการเรียนรู้ได้เป็นอย่างดีค่ะ ขอบคุณค่ะ